ครับ Ford Mustang นะฮะหลังจากที่เราจูนถนนนะฮะเดี๋ยวผมจะทดสอบอัตราเร่งให้ดูนะครับตอนนี้ที่ถนนก่อนเพราะว่าวันนี้ขึ้น dyno ไม่ทันจริงๆเดี๋ยวไปคลิปเต็มนะครับตอนขึ้น dyno นะฮะคันนี้ก็เป็นชุดท่อ Euro Art Exhaust นะฮะแล้วก็จูนนะครับลองดูนะฮะใน Ford Mustang นะครับ ต่อเกียร์มันเลยนะครับ ขึ้นไวครับ จัดจ้านนะฮะ ประมาณนี้นะฮะพอดีเจอมอไซค์โอ้โห จอดตรงนี้ใช้ได้ ใช้ได้จอดตรงนี้ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับขับสนุกนะฮะดึงยาวคือหนึ่งอย่างนะครับ Ford Mustang ที่ผมอยากจะบอกลูกค้าทุกคนนะครับจริงๆไม่ควรเค้นเยอะหรือหนักเกินนะฮะเน้นเป็นแบบจูนและเพิ่มแรงม้ากำลังดีเพราะว่าฝาสูบของ Ford Mustang เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ทนทานมากนะรถเดิมเนี่ยผมบอกได้เลยรถใหม่ๆเนี่ยฝาก็โก่งได้นะเวลาเราอัด boost เพิ่มหรือว่าแทงไฟเนี่ยควรอยู่ใน limit ที่พอดีนะครับคันนี้ก็จะจูนเป็น step แบบเน้นเหนียวใช้งานแช่ได้นะครับเดี๋ยวเรื่องความเรียบร้อยเนี่ยทางผมนะฮะอาร์ทอซิ่งกับ tuner ของผมเนี่ยเดี๋ยวจะไปเก็บรายละเอียดที่บน Dyno Test อีกทีตอนนี้ก็ดูคร่าวๆนะครับสนใจนะครับจูน Ford Mustang นะฮะหรือจะจูน ECU รถยุโรปรถซุปเปอร์คาร์หรือรถญี่ปุ่นรถทุกรุ่นนะฮะมาที่ทางร้านอาร์ทอซิ่งได้เลยครับกับ Euro Art Exhaust จูน ECU สูตรลับหญิงทองหล่อครับผมขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้านะครับที่ Dyno Test อีกทีนะ อ๋อโคตรแรงอ่ะขอบคุณครับ